สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ งวดประจำวันที่ 10 นะครับเดือน 7 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดก็ฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ ก็ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ในรอบ VIP นะครับพี่ๆ มาแค่รอบเช้านะครับรอบบ่ายไม่มาเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ เพราะว่าแนวทางเนาะเขา ออกตัวเดียวกันนะตัวเด่นตัวเดียวกันนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ ผลในรอบเช้านะครับออก164กับ62นะครับพี่ๆของเรานะครับใครวิ่งรุ่นที่2เนาะ เข้าไปที่62ตรงๆนะครับ เนาะมา2ตัวเด่นเลยนะครับ62แล้วก็64 64ไม่มีนะครับใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเนาะก็เด้งๆนะครับ64นะครับอันนี้ในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆผมให้วิ่ง4รูด0เนาะผลที่ออก7 2 3 6 5นะครับ ของเราไม่มีนะครับ ของเราไม่มีนะครับพี่ๆก็อย่างที่บอกเนาะ ก็คือ แนวทาง2ตัวเด่นในรอบเช้ามาลงบ่ายหมดเลยนะครับเนี่ย เช้าออก64บ่ายออก65นะครับผม อันนี้ก็62อันนี้ก็23นะครับก็ไม่มานะครับ รอบบ่าย ส่วนแนวทางของวันที่10นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ แอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดเนาะที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผมเนาะ ก็ของเรานะครับวันที่10อย่างที่บอกเนาะผมก็ ไปดูรอบ VIP ก่อน VIP นี่ก็คือผม ที่คำนวณไว้แล้วนะครับ นี่เลยตามนี่เลยนะครับ ในรอบ VIP เช้าบ่ายนะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่ง3รูด9นะครับตัวเน้นก็จะเป็น3 4 9 2 9 5นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง2รูด8นะครับตัวเน้นก็8 5 2 5 2 8นะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ในรอบ VIP นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆเนาะวันจันทร์นะครับก็เดินเบาๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเพราะว่าเรายังไม่รู้ทิศทางแนวทางหุ้นนะครับว่าเขาจะ มาแนวไหนนะครับผม ในรอบนี้นะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่2นะครับวิ่งไปที่2รูดไปที่9นะครับ ในรอบปกตินะครับสังเกตตรงนี้ได้นะครับพี่ๆ21 24 26 91 94 96นะครับ3ตัวผมให้ไปที่294นะครับ เนาะ294นี่เลยนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆส่วนในรอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่5นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 50 53 54 20 23 24 3ตัวนะครับ252นะครับผม53นะครับ20แล้วก็20แล้วก็24นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมเนาะแล้วก็อีกหน้าก็จะเป็นหุ้นนิเคอิบ่าย VIP นะครับเช้าบ่าย VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมวันจันทร์เนาะทั้งรอบ VIP แล้วก็ปกติขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ